สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ เรื่องความเชื่อสิ่งลี้ลับเกี่ยวกับ พญานาคนะครับ พูดไปก็คันหัวไปด้วยครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องไม้กันเท้าตัวนี้ที่เราฝันก่อนจะมาเป็นไม้กันเท้า ที่เรานับถืออยู่ในมือผมนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อง ฝันเกี่ยวกับ ปู่พญานาคหรือเรื่องความเชื่อเรื่องปู่ศรีสุโธนะครับ และมีตำนานเล่าขานกันมาเรื่องต่างๆนานาเนาะครับเป็นความเชื่อฝ่าย ส่วนบุคคลขอโทษขอไปค่าคนที่ไม่เชื่อครับต่อไปนี้ ถึงเรื่องความเชื่อนะพี่น้องเนาะพี่น้องเชื่อกันบ่ครับ แต่ว่าผมเชื่อ เชื่อในสิ่งที่เจ้าของเห็นเชื่อสิ่งที่นี่เจ้าของ เคยได้พบในพ่อสมัยตอนสมัยบวชนะพี่น้องเนาะผมเชื่ออยู่ เชื่อเยอะอย่างหนึ่งว่าความ <coughs> ศรัทธา ความ ศักดิ์สิทธิ์ของปู่ศรีสุโธเฮานี่ยังมีอยู่จริงพี่น้องเพราะว่า พอเป็นอย่างผมจึงว่ากล่าวว่ามีอยู่จริงโอ้มืดพี่น้องใหญ่กล้อง ยังกล่าวว่าผมว่ามีอยู่จริง <coughs> ผมจะเล่าให้ฟัง สมัยตอนนั้น ผมบวชไปผมไปธุดงค์พี่น้อง ผมไปนอนในถ้ำ ในถ้ำเป็นถ้ำดินเพียง อยู่เขตภูลังกาพี่น้องวัดถ้ำจี้ เอาถึงใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นวัด วัดถ้ำจี้ ทาง ภูลังกาหรือว่า ออกไปทาง นะครับทางอำเภอบึงแพง ตอนนั้นไปอยู่กับท่านพระครู ก็เลยผมไปนอนในถ้ำถ้ำดินเพียงนี่แหละผมบวชเป็น ว่าเณรหรือแม่นเป็นเถรครับมันรวมจากเณรเป็นเถรคืออายุเกินก็เลยเอิ้นเถร อายุหลายแล้วนะส่วนมากเขาเจ้าก็เอิ้นอาจารย์เนาะ อาจารย์น้อยหรืออาจารย์หน่อยนะพี่น้องเนาะไปนอน ในถ้ำ ไปฝันคืนหนึ่งฝัน ฝันว่าปู่นี่เพิ่นมาหาใส่ชุดขาว มา กับไม่ออกใส่ชุดขาวคนหนึ่งเพิ่นใส่ชุดขาวทั้งคู่กัน สองผัวผัวเมียเพิ่นใส่ชุดขาวขึ้นมา ฝันอันนี้มงเกี้ยนควบฝันให้ฟังกันเอง กะ ฝัน ว่าเพิ่น มาหา ที่แรกมา ในลักษณะบ่เป็นคนพี่น้อง ตอนฝัน เป็นงูตัวบักใหญ่พี่น้องคู่สองตัวผัวเมียเพิ่นน่ะงูตัวบักใหญ่มา มารัดมารัดโตเฮาโอ้โหมันคนจริงดูพี่น้องฝันว่ามารัดโต เกี่ยวแพ้เบี้ยสิกัดกับบ่กัดพี่น้องเกี่ยวลงไปฮอดขาเฮาแล้วยก แพ้ไปเบี้ยใส่ สิกัดกับบ่กัดสิสุกกับบ่สุก ก็เลยถามนึกในจิตเจ้าของใจสำนึกเจ้าของโอ้คงตายแท้ล่ะก็มันงูใหญ่ตัวนี้กัดว่าซั่นในฝัน ก็เลยว่า โอ้ยสิมาเฮ็ดหยังให้ลูกให้หลานลูกหลานคือมาอยู่ แต่ลูกแต่หลานก็คือมาปฏิบัติธรรมปฏิบัติชอบอยู่ในศาสตร์พระศาสนา เอาคันสิตายย้อนมือเจ้าก็ให้ตายซิเด้อก็เลยในฝันพี่น้องในฝันฝันในความฝันฝันสั่นเลยบอกว่าสั่นบอก จิตใต้สำนึกน่ะเลยบอกไป ตายก่อนสิเห็นหน้าพ่อหน้าแม่กันก่อนสิตายก็เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก่อนก็ได้เด้อก่อนสิเฮ็ดหยังกันน่ะในฝันก็เลย อธิษฐานไปจังซั่น <coughs> ก็เลยนึก นึกถึง ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา ตอน ตอนที่ว่าผมเป็นคนนับถืออยู่แล้ว ปู่กับย่าน่ะผมนับถือมาก่อนอยู่แล้วนะก่อนผมสิ สิไป อยู่ในจุดนั้นยังไงผมก็ไปผมก็เคยฝันเกี่ยวกับเพิ่นหลายอย่าง ก็ฝันเนาะ ฝันบัดนี้เพิ่นเลยแปลงกายมาในความฝันพี่น้อง เป็นงู จากงูกลายเป็นคน ขีบมือออกมือออกเป็นงูเป็นคน เพิ่นก็มานั่งคุยนำ พ่อน่ะอยากมาลองลูกเบิ่งซื่อๆว่าลูกน่ะ สิมี จิตใจแบบใดว่าซั่น สิแข็งพอบ่สิมาอยู่ใน หม้องนอนพ่อซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหม้องนอนเพิ่นเป็นหม้องสถานที่เพิ่นอยู่ในฝัน เพิ่นว่า สิกล้าบ่สิตัดสินใจอยู่แบบไอ้ งูรัดนี่ถึงตายบ่กล้าตัดสินใจ หรือสิ จั่งใดเพิ่นว่าหรือสิต่อต้านซี้นะเพิ่นว่า หรือสิฆ่าบ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะเพิ่นเว้าในฝัน พอเพิ่นบอก ก็เพิ่นก็เลยลงก้มกราบเพิ่นก็เลยว่าแค่มาลองใจ มาลองใจว่าเจ้าสิกล้าตัดสินใจ ให้งูใหญ่ตัวนี้กินบ่ซั่นในฝัน ว่านะ พ่อก็เลยมาลองใจเจ้าซื่อดอกพ่อบ่เฮ็ดหยังดอกลูกเด้เพิ่นว่าเจ้าอยู่นี่ได้แต่ว่าขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็พอเนาะซั่นตอนฝันฝันตอนช่วงผมเป็นเณรใหญ่เป็นหรือเป็นเถร เพิ่นมาเขาเอิ้นหลวงปู่เณร ปู่เณร ผมก็เลยนอนอยู่หั่น นอนมา มีมื้อหนึ่ง จากบ่เรื่องจากความฝันมันเป็นเรื่องจริงบัดนี้ผมก็ฮู้เมื่อมาจากนั้นผมฮู้เมื่อมา เพิ่นก็ว่าเพิ่นมามาหยอกมาเฮ็ดเล่นจั่งซี้ล่ะในฝัน <coughs> ผมก็บอกว่าสิเป็นจริง มื้อนึงผมนอนในถ้ำ ผมนั่งสมาธิผมก็นอนเลย จังไดพี่น้องเรียกตาไป เห็น มาอีหลีบัดบ่แม่นบ่มาสองตัวมาตัวเดียวพี่น้อง ขอโทษพี่ใหญ่พี่น้องว่าน้อยก็บ่แม่น ขอโทษเนาะที่เปรียบเทียบซ้ำขา ก็สิขาโตเฮานี่พี่น้องเอ้ขาโตซ้ำขาแข็งเฮานี่ ไงเลยพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนี่ยเป็นตัวเพิ่นพี่น้องขอโทษขอไปประมาณนี้ มา เห็นได้เห็นเลย มานอนอยู่ปลายกดผมผมกางกดไว้เลยกางกด ยกคอ เอ๊ะบัดนี้ว่า นั่งสมาธิอยู่ที่แรกเห็นเป็นเงาๆข้างล่างนี่สมาธิ ที่แรกนึกว่าจิตเจ้าของหลอกบ่ซั่นก็เลยมืนตาขึ้นเบิ่ง เห็นปู่อีหลีอยู่ เลยอธิษฐาน นี่เหมือนเลยอธิษฐานปู่เอ้ยคันอยากมาอยู่นำลูกนำหลาน อย่าไปเห็นลูกเห็นหลานเด้อซั่นคันคือตามเจ้าในฝันนั่นลูกหลานมาขอปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อาจสิทดลองหยังลูกก็บ่หนีจากนี้ลูกได้มาปรากฏแล้วซั่นมันอยู่ในช่วงกลางพรรษาครับไปจำพรรษามันมีกลางพรรษาแล้วซั่น ลูกขอนอนเด้อถ้ำแห่งนี้บ่นอนของพ่อน่ะซั่น บอกว่าพ่อค่ำผม ก็เลย ละละจากนั่งสมาธิออกนี่อธิษฐานจิตแล้วเห็นแล้ว เพิ่งได้รวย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 เขาได้ทำไปเลยพี่น้องนี่แหละคนคิงผมลุกผมมาพี่น้องเรื่องที่ว่าบ่เชื่อเฮาก็ต้องเชื่อเพราะว่าเฮาเห็นกับตาเห็นกับตาแล้วก็จิตเฮาได้สัมผัสของ พลังของของเพิ่นเองนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะความเชื่อของไผของมัน นี่เว้าความเชื่อให้พี่น้องฟังก็บ่มีคลิปหยังหลายพี่น้องไข่มื้อนี้แล้วมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็สิมาต่อเรื่อง อ่าเก็บเหรียญได้นำพี่น้อง เอาข่าวมื้อนี้เก็บเหรียญได้มีโชคดีเก็บเหรียญ ยังสิบ่เรื่องข้อออกข้อหวยก็อย่างงมงายเด้อพี่น้องเด้อก็สิ เอาให้พี่น้องเบิ่งเอาสิเป็นเหรียญหยังจะมาเบิ่งมาติดตามกันเห็นพี่น้องเนาะ แป๊บนึงพี่น้องมี เกิดความเชื่อแล้วก็มาฝันพี่น้อง มาอยู่บ้านก็สีก็มาไม่อยู่บ้านก็ฝันฝันเกี่ยวกับ อ่า ปู่ปะขาว เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิเอาให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเป็นไม้กันเท่าเกี่ยวกับปู่ปะขาว หรือปู่เขียวเฮานี่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง อ่าเป็นหยังคือเชื่อแล้วผมก็แกะสัญลักษณ์ของเพิ่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะไป กล่องพี่เอียง สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี อ่า ช่องหน่อยคนหาอยู่หากินสวัสดี เอฟ ซี เอ่อทั้งไทยและทั้งลาวทั้งต่างประเทศสวัสดีที่ทุกท่านนะครับมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาถ่ายคลิปอยู่บ้านครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> พอดีมือไข่พี่น้อง อ่า ฝนตกก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปใส่พี่น้องก็เลยไปถ่ายคลิปอยู่บ้านครับ กินยาแล้วพักผ่อนอยู่บ้านก็เลยคิดพ้อพี่น้องสิมาบอกเรื่อง อ่าโชคดีคือตลกเมื่อวานนี่พี่น้องให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ คือคลิปก็สิบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ จะบอกพี่น้องฟัง พอดี ผมไป จะไปธุระกับลูกสาวเมื่อวานพี่น้อง ไปจะไปหนองหาน อยู่บ้านเนี่ยเมื่อวานฝนตกหนักพี่น้อง จากสืบเนื่องผมเป็นไข้ก็เลยว่าไปกดเงินในพ่อใหญ่ ใหญ่ไปกดเงิน อ่ารายได้เพิ่นได้เข้าบัญชีจากเงิน อ่า คนยากคนจนยังของเพิ่นนี่แหละพี่น้องก็เลยไปกดเงินให้เพิ่น <coughs> มีโชคหลายพี่น้องบ้านนี่ฝนตกค่ำเปียกเบิดพี่น้องบ้านนี่ตกอยู่บ้านพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทักทายเข้ามาสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง แต่ว่าก่อนที่บอกพี่น้องฟัง ไปเติมน้ำมันกับลูกสาวเมื่อวานนี้ ก็เลยคิดพ้อเหรียญพี่น้องได้เหรียญหนึ่งมาเหรียญ สิเป็นผิดกฎของเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมก็สิบ่ให้เบิ่งว่าเป็น เป็นเหรียญ ก็เหรียญ ก็สิบ่แม่นว่าเชิงมาใบ้หวยพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แนะนำให้พี่น้องงมงายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มื้อหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นเงินตรา ต่างประเทศนะพี่น้อง เก็บได้พี่น้องสิ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง สิเห็นบ่เนาะเนาะนะครับ เป็นไงวะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> นี่ครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญ สีเห็นไหมครับ มันเป็นเงาเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงาสะท้อนเออเป็นเหรียญเห็นบ่เนาะพี่น้อง นะครับข้างหลังข้างหลังสิเป็นแบบนี้พี่น้อง สิเห็นเลขบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงเปรียวกระดาษไม่เขียนพี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้หวยออกพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาตีเองนะพี่น้องเด้อผมก็สิบ่ได้บอก อ่าแนะนำว่า อย่างมงายแล้วก็ ก็บ่แม่นว่าให้สนับสนุนให้ เอฟ ซี มาเล่นการพนันพนันมาให้งมงายในเรื่อง การพนันเนาะพี่น้องเนาะ คันนี้ซื้อซื้อได้พี่น้องแต่ว่าก็อย่าซื้อไว้ใต้ดินให้ซื้อลอตเตอรี่ แล้วพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมจะเอากระดาษมาเขียนให้เบิ่ง พี่น้องสิเห็นบ่ บ่อยากเขียนหน้าพี่น้องก็สิว่าอีกเนาะนะครับ เป็น เห็นบ่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาโลดเนาะบ่เขียนดอกพี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าผมบอกหวยอีก นะครับ แคปไว้เด้อพี่น้องผู้ใดเห็น แคปไว้ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากินก็แคปไว้นะครับเห็นตัวเลขบ่เนาะ เห็นบ่พี่น้องกระดาษมันหาหยังว่าจังบ่สะท้อนนะพี่น้อง บ่สะท้อน ผมสิบ่ผมสิปิดตัวไอ้นี่ไว้ ตัวหนังสือเพิ่นไว้ เป็นเงินต่างประเทศนะพี่น้องผมเก็บได้พี่น้องนี่ เห็นตัวเลขบ่พี่น้องมันจะมี ของผมอ่านคร่าวๆพี่น้องเบิ่งเลยก็ได้ มีสองครับพี่น้องมีสอง อ่า มีศูนย์มีหนึ่งมีสี่ครับพี่น้องพศของเพิ่น เป็นเหรียญเอียงบ่พี่น้องเงิน ดอนบ่คือเป็นเงินเอียงบ่พี่น้อง ว่าเหรียญ เหรียญร้อยร้อยดอลพี่น้องเป็นเงินเหรียญร้อยดอล แต่ว่า เหรียญร้อยดอลนะพี่น้อง เพิ่นได้เขียนไว้ สอง ศูนย์หนึ่งสี่พี่น้อง ก็บ่ได้บอกให้พี่น้อง อ่างมงายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเขียน ตามนาย แคปไปเดี๋ยวผมจะถ่ายแคปให้พี่น้องเบิ่งว่ามีเหรียญอิหยัง พอดีผมมีแคปเฮ็ดหน้าปกพี่น้อง พอดีเก็บได้พี่น้อง <coughs> รู้ว่าเจ้าของเหรียญนี่เพิ่นอยู่ไสผมก็บ่ฮู้พี่น้อง พอดีผมไปเติมน้ำมัน อยู่ปั๊มปั๊มหนึ่งอยู่บ้านผมเนี่ยพี่น้อง เป็นไข้เมื่อวานไปธุระพี่พ่อใหญ่ พี่น้องเอ้ยเลยเก็บเงินเหรียญได้ก็มีหยังหลายพี่น้องนี่ครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยไปพี่น้องฝนก็ตกตกแห้งตกซุมื้อพี่น้อง ไข้บ่สำบายพี่น้องหลายมื้อแล้วครับ บ่ใครได้ลงคลิปเนี่ยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดี ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงคลิปพี่น้องได้เบิ่ง เป็น หลายมื้อแล้วพี่น้องไข้ ก็ยังว่าไปพ่อใหญ่กับเพิ่น มีเงินใช้ก็เลยไปเอาเงินมาให้เพิ่น วันนี้ไปเติมน้ำมันเมื่อวานนี่ <coughs> ผมก็ไปเติมน้ำมันว่าสี่สิบบาทผมก็ไปโรงงานบ้านพี่น้อง ครับก้มลงพอดี ไปเก็บเงินเหรียญนี้ได้ ว่าจักว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเงินหยัง เอฟ ซี ผู้ใดฮู้จักว่าเงิน เงินหยังคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อเงินนี่ครับ ชัดเจนบ่ว่าพี่น้องหรือเพิ่นสิให้โชคให้ลาภให้ให้เลขผมผมก็บ่ฮู้เลยครับเลข เลขของเพิ่นก็สิมีอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมสิลงตามลิงก์เลยพี่น้อง เลขเนาะตามไอ้ลิงก์ตามลิงก์ตามหน้าปกที่ว่าผมสิแคปเงินเหรียญไว้นะพี่น้อง เงินเหรียญไทยเงินเหรียญไป พี่น้องได้เบิ่ง ไทยพี่น้องเอ้ย นอนก็นอนอยู่แบบนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะ ผมก็ถือ ถือกันพี่น้อง ในช่องผมนี่ก็ แต่ส่วนตัวผมก็ถือปู่พญานาค นะพี่น้อง ช่องแต่ว่าก็บ่ได้เอากล่าวถึงว่าโดนแล้วพี่น้องเกี่ยวกับ อ่า ความเชื่อ จะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อพี่น้อง <coughs> เกี่ยวกับความเชื่อ นี่คือหนึ่งผมฝันพี่น้อง ฝันจนเป็นเป็นอันไม้อันนี้ที่ผมเฮ็ดขึ้นมา พี่น้องเกี่ยวความเชื่อผมฝันฝันเห็นผู้เฒ่าพี่น้อง แต่ผมก่อนนี้ผมไม่เล่าผมจะไม่เกี่ยวความเชื่อให้พี่น้องฟังนะพี่น้องฝัน ช่วงผมป่วยพี่น้องป่วยช่วงแรกๆผมฝัน ฝันว่าผู้เฒ่า มาขอ มาขออยู่นำแต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าอันนั้นมันเลยว่าผมสิมาขอลูกลูกสร้างเรือนได้แล้วพอซั่น บ่เป็นหยังซั่น ก็สิมาอยู่นำคือเก่าซั่นครับเลยว่าหยังสิมาอยู่นำลูกซั่นว่า ลูกมันยังขี้ทุกข์ขี้ยากเออมาอยู่ให้อยู่นำแน่เด้อซั่น โอ้ยขี้โลกสิมาอยู่อิหยังล่ะพ่อซั่นดอกว่าผมบ่มีหม้องให้พ่ออยู่เดะในฝันนั่น แต่ว่าคันบ่ให้พ่ออยู่นำตัวเฮ็ดหนึ่งให้พ่อได้บ่ซั่นเฮ็ดหยัง ไปหาไม้เป็นมงคล มาแกะสลักให้พ่อแหน่ซั่น แกะเป็นรูปนี้เด้อซั่นเพิ่นอวยลงไปแล้วตกใจพี่น้องบ่แม่นคนคนที่มาบอกผมเป็นอันนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นว่าให้แกะรูปอันนี้พี่น้อง ผมจะเฮ็ดคือบ่คือนี่พี่น้องผมก็เฮ็ดไปแล้วนี่ครับ เพิ่นก็อยู่กับผมก็หลายปีพี่น้องนะครับ ครับ เป็นรูปนี่พี่น้องพี่น้องพอสิฮู้ว่าเป็นรูปอิหยัง ข้างหน้าเพิ่นผมก็สิเฮ็ดก็สิบ่งามบ่คือปานใดพี่น้องเบิ่ง พี่น้องว่าจั่งใดคือบ่งามบ่พี่น้องผมเฮ็ด ในตาผมผมเห็นเป็นคล้ายๆสีสีหยกนี่พี่น้องแล้วก็ ตาสีแดงเด้อตาเพิ่นสีแดงหัวมันสิออกแดงไปแล้ว สีเพิ่นก็สิคล้ายนี่แหละพี่น้องเป็นเกล็ดคล้ายๆนี่แหละนี่ฝันพี่น้อง เป็นคล้ายๆงูเขียวนี่มันก็ไหลออกไป เพราะว่ามาขออยู่นำเพิ่นว่าให้ผมแกะอันเอาหาไม้มงคลมาแกะ แกะนี่ครับ อันนี้ผมได้ผมเปลี่ยนแปลไม้ไม้ย่อพี่น้อง ไม้ย่อ มาแกะ แกะที่แรกไม้ย่อมันแตกพี่น้องบ่ทน ผมก็เลยไปเอาไม้ยังคูนมาเฮ็ดพี่น้องนี่ครับ ไม้ยังคูนมาเฮ็ดก็เลยทน ความยาวก็ประมาณนี้พี่น้องยาว ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ผมก็อยู่ในมุ้งนะพี่น้องวิ่นแน่นมาพี่น้องเลยบ่ทันอยากให้พี่น้องเบิ่งครับสิประมาณนี้พี่น้อง นะครับคันคันมันก้มย่างเลยสิประมาณนี้พี่น้อง ซักได้พี่น้องไม้กันเฒ่าเป็นไม้กันเฒ่าของสำหรับผู้เฒ่า พี่น้องเนาะ อืมกล่อง ก็มีอย่างไรพี่น้องเมื่อเว้าเรื่องเกี่ยวกับความฝัน พี่น้องก็เก็บเหรียญได้นี่ล่ะพี่น้อง เก็บเหรียญ น่าเพิ่นจะให้โชคบ่จั่งใดก็บ่ฮู้พี่น้อง เหรียญนี่ก็สิมี สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่เนาะพี่น้องเนาะผมเก็บเหรียญได้ สองศูนย์หนึ่งสี่ คันออกสามตัวนี้จักจะวางได้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาโอ้ลมกับพี่กับน้องสุดดอกคิดฮอดพี่น้องไข่ลายมือพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่น้อง <coughs> ก็เลยมาแก้ความฝันให้พี่น้องฟัง ฝันเห็นผู้เฒ่า สุดใส่สุดขาวเนาะพี่น้องมาขออยู่นำ เริ่มต้นที่ว่าได้มาแกะ อ่ารูป พญาเฒ่าหัวพญานาคหัวงูเนาะพี่น้อง มาแกะ อันนึงเป็นไม้ อันนี้เป็นไม้เป็นไม้มงคลพี่น้องเป็นไม้ เป็นไม้คุณ อันนึงเป็นไม้ย่อ แต่ว่าตัวไม้ย่อนั้นผมแกะแล้วแตกพี่น้องมันแตกมันแห้งไปแล้วแตกแล้วผมเลยบ่ออกผมเลยตัดเป็นไม้เฒ่าออกซะให้ผู้เฒ่าถือสิพี่น้อง สำหรับอันนี้ผมเอาขึ้นใบขึ้นหิ้งพระตลอดนี่นี่พี่น้องอันนี้อยู่อยู่หัวก็นอนผมนี่ผมหยิบมาเนี่ยครับ เอาไว้ใกล้ตัวตลอดครับบ่มีสิ่งที่ฝันว่าฝันบ่ดีฝันเกี่ยวกับนั่นนี่ไม่เฮ็ดบ่มีครับแต่เพิ่นมาอยู่นำ ฝันเกี่ยวกับว่าเลขนี่ เคยถือนำบ่เคยถือพี่น้องเคยถือนำเพิ่น ฝันเกี่ยวนี่ครับ แต่ก็บ่ได้เอาโชว์พี่น้อง หลายๆ ก็มีช่องก็กล่าวถึงช่องนึงเพิ่นมาหาผมเคยมาขอ หวยนำเนาะพี่น้องเนาะ มาขอหวยนำ <coughs> ก็ขอโทษขออภัย ช่องของ อ่า สิกล่าวถึงเพิ่นสิได้บ่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิขออนุญาตเพิ่นก็ได้กันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อช่อง คุณปอครับ กับอันซาวโบครับเพิ่นมาเอาเลขนำ บาง ที่ยี่สิบแปดผมจำบ่ได้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วเพิ่นมาหาครับพี่น้อง ผมก็ฝันเกี่ยวเกี่ยวนี่ผมก็เฮ็ดสะสมมาแต่ว่าให้เพิ่นฝากทั้งช่องนั่น ช่องให้นำนี่เด้อซั่นเนาะว่าฝากช่องช่องเพิ่นเป็นช่องหลักเนาะเพิ่นก็เคยมา ซอยเหลือครับขอบขอบคุณเพิ่นคือกันพี่น้องเพิ่นก็เคยมาซอยเหลือช่วงผมป่วยใหม่ๆบ่มีหยัง บ่มีคนมา ดูแลว่าไงบ่มีคนมาเลี้ยวแลช่วงผมป่วยเป็นมะเร็งก็ได้ช่างทั้งช่อง อ่า <coughs> เพิ่นจะติดลิขสิทธิ์เพิ่นเบิ่งก็บ่รู้พี่น้องเพิ่นก็เป็นช่องหนึ่งของยูทูบเบอร์เขตหนองหานอุดรเรานี่แหละครับช่อง อ่า สาวโบเนาะพี่น้องเนาะช่องบ่ไงช่องสาวโบ ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จครับพอดีมีสายเข้า เอฟ ซี โทรมาถาม เรื่องหวยซะแล้ว <laughs> มันก็สิบอกจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาเที่ย ก็บ่ได้อยากให้เพิ่นงมงายหรอกมันมีทางช่องช่องเพิ่นมาถามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อยากให้ งมงาย ก็อยากให้ช่องเฮาปังนำแหล้วก็อยากให้ผู้มีคนติดตามเฮานำเพิ่นก็อยากสนับสนุนเฮาล่ะพี่น้องช่อง อุปอพระรวยเนาะบ่ก็คงสิบ่ผิดเพิ่นดอกติพี่น้องจังไดผมก็ถ่ายไป เพิ่นก็มาถ่าย นี่ก็มี เอฟ ซี ติดตามจากช่องเพิ่นมาช่องอ่าของอุปอพระรวยเนาะครับ ก็เลยมา โทรมาหาผมเมื่อกี้ติดตามก็เลยฝาก ช่องไปนำแน่ล่ะพี่น้องครับ พอมี อ่า มี เอฟ ซี มีรายได้ขึ้นไปแน่น้อยเนาะพี่น้องก็ธรรมดาเรื่องคนคนเฮาเฮ็ดช่องมาก็ต้องมีอยากได้วิวกันทุกคนแม่นบ่พี่น้อง ก็บ่ได้ว่าก่อกระแสเจ้าดอกพี่น้องก็ เอฟ ซี มันโทรมาเล่นนำคลิปก็เลยตัดไปพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ก็เลยมาบอกถึงถึงเหรียญนั่นนี่จบเนาะพี่น้องเหรียญ เอฟ ซี ไว้ คิดว่ามันสิมาบ่เลขตัวนี้พี่น้องก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงเว้าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์กันพี่น้อง อ่า ปู่พญานาค เป็นหยังผมเอาสีเขียว แต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าตั้งชื่อเพิ่นก็ตั้งชื่อ ปู่ผาขาว หรือปู่เขียวนั่นล่ะพี่น้อง ปู่เขียว ตั้งชื่อเพิ่นปู่เขียว โดนเพิ่นก็ไม่ให้โชคเที่ยนึง อ่าโดนๆเพิ่นก็มาให้โชคเที่ยนึงอยู่นำเนี่ยครับพี่น้องเพิ่นก็บางเที่ยเพิ่นก็มาให้โชคเฮาเที่ยนึงนี่ครับปู่ปู่เขียวนี่ แต่ว่างวดนี้สิให้โชค อ่า เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นโทรมาเล่นนำสิหมานบ่พี่น้อง วันนี้ หลายท่านก็มาบอกแต่เอ่อ ถามแต่เรื่องหวยเนาะพี่น้องก็จักสิตอบมาแนวใดแต่ว่าก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆบางเที่ยก็ตอบบ่ทันบางเที่ยก็รับสายบ่ทันเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยก็ บ่อยากให้งมงาย หลายเกินกว่าเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ให้ จะเชื่อหยัง คิดหยังทำหยังก็ให้อยู่ในสติ สัมปชัญญะของตนเองเลย ให้คิดเอง ให้คิดลึกๆก่อนที่ทำหยังเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้อง ถึงจะความเชื่อเชื่อบุคคลนี่ก็ว่าบ่แม่น ผิดบ่พี่น้องก็บ่ผิดถูกบ่ก็บ่ว่าบ่ว่า จะถูกเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีผิดและถูกอยู่ปนเปกันนำเนาะพี่น้องเนาะความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องหวยก็ ถามว่าห้ามคนใดบ่บ่ให้เล่นมันก็ห้ามบ่ได้ทุกคนทุกคนมันคนเฮาเกิดมาย่อมมีอยากมีอยากเพิ่งพาอาศัยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้อันหนึ่งต้องได้อันหนึ่งบ่ได้อันหนึ่งก็ต้องอยากได้อันหนึ่งเนาะคนเฮาพอตัดกิเลสบ่ได้ทันได้ได้เนาะพี่น้องเนาะไผก็อยากรวยผู้ใดอยากก็อยากมีทุกคนอ่าก็เลยแสวงหาโชคลาภมื้อนี้ก็เลยว่ามาแกล้งให้ เอฟ ซี เบิ่งหามีโชคนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาว่ามีหยังหลายมาบอกเรื่องปู่พญานาคพระองค์อ่าปู่พญานาคปู่เขียวหรือว่าปู่ขาวเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาบอกเรื่องฝัน เอฟ ซี ก็โทรมาบอกเรื่องปู่เขียวอยู่โยกๆพี่น้องก็เลยมาแกล้งพี่แกล้งน้องก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยบ่ได้ไปถ่ายคลิปการอยู่การหาอยู่หากินช่วงนี้พี่น้องไข้ไอฮอกๆพี่น้องเสียงก็เปลี่ยน <coughs> เสียงก็แหบแห้งแน่มาพี่น้องเอาคลิปนี้ก็มีอย่างไรก็เลยมาอ้างว่าเป็นเท่ากับเก็บเหรียญได้ก็เลยมาแกล้งพี่แกล้งน้องซื้อดอกพี่น้องเกี่ยวกับบ่สำบายบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางไหนก็มาอ้างพี่น้องเนี่ยว่าเก็บเงินเหรียญดอนได้เงินอย่างนี้ล่ะพี่น้องพศก็ย้ำแต่พศเนาะแต่ว่าเป็นพศของเขาเจ้าบ่คือจังใดผมบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องมันเพิ่นบ่ได้เขียนคศพศจังซี่มันบ่แม่นเนาะเป็นเงินตราต่างประเทศอาจสิมีตัวจีนมีตัวภาษาจีนมันเป็นเงินดอลหรือเป็นเงินอิหยังผมก็บ่ฮู้พี่น้องผมไปเก็บได้อยู่ปั๊มน้ำมันอยู่บ้านนี่ของปั๊มน้ำมันไอแล้วผมไปเติมน้ำมันสี่สิบบาทก่อนผมไปโรงงานผมเลยก้มลงไปเห็นเหรียญผมเลยหยิบมาไว้ในที่ถุงไปพามันเป็นขวนถุงเนาะพี่น้องเนาะไอ้นี่ก็จะมีสองศูนย์หนึ่งสี่ครับพี่น้องฟังเอาแล้วก็จำเอาครับกับว่าได้ใบหวยเด้อพี่น้องเด้อกันเล่นก็อย่าเล่นหลายของมื้อนี้ก็ได้นะคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็มาบอกสู่พี่น้องเดือนยาวโดดไปแล้วพี่น้องเนาะคลิปก็สิยาวอ่าก็สิมาลาก็บ่แม่นลาก็สิมาบอกพี่แกล้งน้องว่าบ่ได้ไปถ่ายคลิปหาอยู่หากินก็สิหายหน้าหายตายไปหลายมื้อพี่น้องบ่ค่อยสำบายไอฮอกก็แงกพี่น้องไข้รวมถึงกับเป็นโรคประจำตัวเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแพ้อากาศพี่น้องหน้าฝนนี่ผมจะเป็นตลอดเลยแพ้อากาศไปเฮ็ดงานหนักบ่ได้พี่น้องโรคนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องก็เตือนพี่เตือนน้องหน้านี่ก็พยายามครับอนุผู้ใดออกบ้านออกซองหน้านี่ฟ้าฝนก็เตรียมห่มเตรียมหยังไปนำจะตากฟ้าตากฝนก็สิบ่สำบายคือผมนี่พี่น้องเนาะบ้านนี้ก็ผิดอีหลีพี่น้องผมไปบ้านบ่ได้ห่มไปนำไปลูกกับลูกสาวสองคนกับห่มอันแนวคุ้มนั่นก็เลยเอาให้ลูกเห็นฝนตกนะเจ้าของบ่ได้ห่มบัดนี้เจ้าของก็เลยไข้พี่น้องก็ย้านพี่น้องว่าบ่เห็นลงคลิปไปทางใดช่องหน่อยคนหาอยู่หากินถิ่มช่องแล้วบ่ก็ย้านพี่น้องว่าเนาะพี่น้องเลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้อง <coughs> ก็มีแนวมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอกโอ้เรื่องนิทาน เกี่ยวกับความฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่ามาขออยู่นำซื่อดอกพี่น้องเฒ่าก็เฒ่าอีหลีนี่แปด เก้าสิบ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเอ้ยประมาณแปดสิบไปหาเก้าสิบแหละพี่น้องจนหลังโกง มาขออยู่นำ เพิ่นก็บอกให้แกะ ลูกไม้กระเฒ่าหัวพญานาคให้ แต่ว่าไปหาไม้เป็นไม้มงคลไม้ ไม้คูนก็ได้ไม้ยั่วก็ได้ว่าซั่นก็เลยแกะ ผมเพิ่นอยู่นำผมสองปีแล้วพี่น้อง แต่ผมแกะแกะเองเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่แม่นว่าอันนั้นดิพี่น้อง แกะเองเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ ไปคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกับ อ่า หัวปู่ไม้กระเฒ่า ของปู่พญานาคเขาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับนี่ก็ไปแล้วพี่น้อง ความเชื่อให้เป็นเชื่อเป็นรายบุคคลนะพี่น้องเนาะให้เชื่อเป็นรายบุคคลหรือเชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อให้เชื่อครึ่งนึงอย่าเชื่อเต็มร้อยให้เชื่อครึ่งเดียวพี่น้อง ความเชื่อไขมันบ่มีผิดและ ถูกพี่น้อง เอาคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับแล้วพี่น้องไปแล้วครับเอาเราความฝันพี่น้องเบิ่งฟังสิพี่น้องไปแล้วมื้อนี้